เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยวันนี้นะครับ กระทรวงการคลังเขาได้ออกหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม นะครับในเรื่องของการปลูกพืชนะครับว่าในหนึ่งไร่เนี่ยจะต้องปลูกพืชจำนวนเท่าไหร่จึงจะถือว่าประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในประกาศฉบับนี้กันนะครับเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเขาจะแบ่งภาษีเนี่ยในเรื่องของการใช้ประโยชน์ออกเป็นสี่ประเภทนะครับหนึ่งก็คือเกษตรกรรมสองที่อยู่อาศัยสามอื่นๆก็คือในเรื่องของพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมโรงแรมหรือร้านอาหารเป็นต้นนะครับแล้วก็ที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสี่ประเภทนี้เนี่ย ที่ดินที่เสียภาษีมากที่สุดหรืออัตราภาษีสูงที่สุดก็คือ ที่ดินที่เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์ตามสมควรแก่สภาพนะครับ และที่ดินที่เสียภาษีต่ำสุดก็คือ ที่ดินที่เป็นเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีที่ดินที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่าถ้าเราทำการเกษตรเราก็จะเสียภาษีในอัตราต่ำสุดนะครับ ในส่วนของเกษตรกรรมเนี่ยอัตราภาษีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในอัตราเริ่มต้นนะครับ วันนี้เนี่ยเขาได้ประกาศนะครับโดยกระทรวงการคลังได้ประกาศ ลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม เรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องปลูกจำนวนเท่าใดหรือเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงสัตว์น้ำจำนวนเท่าใดจึงจะถือว่าทำอาชีพการเกษตรสำหรับที่ดินที่ทำการเกษตรนะครับก็คือที่ดินที่ใช้ในการยกตัวอย่างเช่นทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำเป็นต้นนะครับ เราลองมาดูบัญชีแนบท้ายประกาศนะครับ ชนิดของพืช ที่จะต้องปลูกนะครับแล้วจะถือว่าเป็นเรื่องของการทำอาชีพเกษตรกรรมอันที่หนึ่งก็คือกล้วยหอมนะครับจะต้องปลูกอย่างน้อยสองร้อยต้นต่อไร่ กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าสองร้อยต้นต่อไร่ นะครับถ้าเป็นกระท้อนนะครับยี่สิบห้าต้นต่อไร่ ถ้าเป็นกาแฟ จะต้องปลูก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นต่อไร่นะครับถ้าเป็นโรบัสต้าเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นต่อไร่ถ้าเป็นพันธุ์อาราบิก้าห้ ห้าร้อยสามสิบสาม ต้นต่อไร่ หก การพลูจะต้องปลูก ยี่สิบ ต้นต่อไร่ขึ้นไป กระวาน หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่ โกโก้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นต่อไร่ ขนุน ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ เงาะ ยี่สิบ ต้นต่อไร่ จำปาดะ จันเทศ ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ ชมพู่ สี่สิบห้า ต้นต่อไร่ ทุเรียน ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ ท้อ สี่สิบห้า ต้นต่อไร่ น้อยหน่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นต่อไร่ นุ่น ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ บ๊วย สี่สิบห้า ต้นต่อไร่ ปาล์มน้ำมัน ยี่สิบสอง ต้นต่อไร่ ฝรั่ง สี่สิบห้า ต้นต่อไร่ พุทรา แปดสิบ ต้นต่อไร่ แพชชั่นฟรุต สี่ร้อย ต้นต่อไร่ พริกไทย สี่ร้อย ต้นต่อไร่ พลู หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่ มะม่วง มะพร้าวแก่ มะพร้าวอ่อน ยี่สิบ ต้นต่อไร่ มะม่วงหิมพานต์ สี่สิบห้า ต้นต่อไร่ มะละกอแบบยกร่อง หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่ ไม่ยกร่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต้นต่อไร่ มะนาว ห้าสิบ ต้นต่อไร่ มะปราง มะขามเปรี้ยว มะขามหวาน ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ มังคุด สิบหก ต้นต่อไร่ ยางพารา แปดสิบ ต้นต่อไร่ ลิ้นจี่ ยี่สิบ ต้นต่อไร่ ลำไย ยี่สิบ ต้นต่อไร่ ละมุด ลางสาด ลองกอง ส้มโอ ส้มโอเกลี้ยง ส้มตรา ส้มเขียวหวาน ส้มจุก สี่สิบห้า ต้นต่อไร่
สตรอเบอรี่ หนึ่งหมื่น ต้นต่อไร่ สาลี่ สี่สิบห้า ต้นต่อไร่ สตอ ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ หน่อไม้ไผ่ตรง ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ หมากแบบยกร่อง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นต่อไร่ พืชกลุ่มให้เนื้อไม้ หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่นะครับ
ครับ และนี่ก็คือจำนวนของพืชต่างๆที่จะต้องปลูกจำนวนต่อไร่นะครับ ซึ่งถ้าปลูก ตามจำนวนเหล่านี้นะครับ ไม่น้อยกว่าจำนวนที่กำหนดเนี่ยจึงจะถือว่าไม่เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า และถือว่าเป็นที่ดินเกษตรกรรมนะครับ กรณีที่ไม่ปรากฏพืชตามบัญชีแนบท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นพืชชนิดอื่นเนี่ยให้ใช้อัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่โดยเทียบเคียงจากชนิดพืชที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้นะครับกรณีไม่สามารถเทียบเคียงจากพืชที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้เนี่ยให้พิจารณาลักษณะการประกอบการเกษตรในแต่ละท้องถิ่นเอามาพิจารณาก็ได้นะครับ ลองยกตัวอย่างกันนิดนึงนะครับว่าความแตกต่างของอัตราภาษีเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าเป็นที่ดินที่ทำการเกษตรเนี่ยนะครับถ้าราคาประเมินที่ดินเนี่ยอยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับอัตราภาษี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสียภาษีที่ห้าล้านบาทเสียที่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ ถ้าราคาประเมินอยู่ที่ห้าล้านบาทอัตราภาษี ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสียภาษีเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็จะเห็นได้ว่าอัตราภาษีเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็แตกต่างกันเยอะนะครับ สำหรับในเรื่องของที่ดินที่ทำการเกษตรกรรมเนี่ยนะครับก็ยังมีอีกนะครับก็คือในเรื่องของการทำประมงและปศุสัตว์เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ